หายหน้าหายตาแต่ไม่หายไปจากหัวใจแฟนคลับนะคะ งานนี้ทำเอาแฟนๆที่รอคอยต้องกรี๊ดกันรัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อขวัญใจอเจ้าทั่วประเทศ อย่างพี่โป๊ปธนวรรธน์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ FC คิดถึงกันหนักมากๆ ล่าสุดก็หายคิดถึงกันไปได้นิดนึงแล้วอะเนอะเมื่อพี่โป๊ปได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมจัดเต็มเสิร์ฟโมเมนต์กันรัวๆให้ FC ได้เห็นกันค่ะ เป็นภาพที่พี่โป๊ปและแก๊งเพื่อนๆ ได้รวมตัวกันไปเที่ยวที่ฟาร์มของหนุ่มเพชร โดยพี่โป๊ปได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิน่ารักน่ารัก บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า โพสต์นี้ของหนุ่มโป๊ปทำแฟนๆฮือฮากันหนักมากๆเลยล่ะค่ะ ความคิดถึงได้หยุดทำงานไปแป๊บหนึ่งอะเนอะเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจคลายคิดถึงลงไปบ้าง อยากให้พี่โป๊ปมีผลงานสัก 2-3 เรื่องไปเลยใช่ไหมล่ะคะ FC